สวัสดีครับผมพัสวุฒิสาราวิโรจน์ครับวันนี้เราจะมาพูดถึง สิบห้า Fact ของสำนักเครื่องมือวิทยาศาสตร์และการทดสอบมอ ของเรากันนะครับสำนักเครื่องมือวิทยาศาสตร์และการทดสอบนะครับเดิมของเราเนี่ยมีชื่อว่าศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับและได้รับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสอง ครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับสำหรับคำถามที่หลายๆท่านได้ถามเข้ามานะครับว่าเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนเนาะจริงๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตึกในเสาคณะวิทยาศาสตร์นะครับสำนักเครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยของเราอยู่ที่อาคารบริหารวิชาการรวมนะครับอยู่ชั้น G ชั้นหนึ่งนะครับก็จำง่ายๆเลยก็คือทางไปหอสมุดคุณหญิงหลงนั่นเองครับสำหรับในส่วนของการให้บริการของสำนักเครื่องมือมีด้วยกันสี่ข้อด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งคือบริการทดสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับบริการซ่อมและพัฒนาเครื่องมือวิจัยนะครับบริการใช้เครื่องมือด้วยตนเองและสี่บริการอบรมเชิงปฏิบัติการครับ โดยบริการทางวิทยาศาสตร์ของเรานะครับมีด้วยกันสี่งานบริการหลักด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งงานเคมีนะครับสองงานชีวโมเลกุลสามนะครับงานวิเคราะห์โครงสร้างและสี่นะครับงานยางและวัสดุครับซึ่งในการบริการทดสอบของเรานะครับจะได้รับการรับรอง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า ขอบเขตการให้บริการทดสอบตัวอย่างด้วยเครื่องมือวิจัยทางวิทยาศาสตร์การรับรอง ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ในขอบเขตหลักของรายการ ที เอส ที ดี เอส และ ที เอส เอส นะครับ นอกจากนั้นห้องปฏิบัติการทางเคมีของเรายังได้การรับรองมาตรฐานมอกสองหกเจ็ดเจ็ด ปี สองห้าห้าแปด การรับรองระบบการจัดการด้านความปลอดภัยของห้องปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีและผ่านการรับรอง เอส เปล มาตรฐานความปลอดภัยห้องปฏิบัติการวิจัยในประเทศไทยกันอีกด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งมาพูดถึงงานแรกกันนะคะก็คืองานเคมีวิเคราะห์นั่นเองนะคะและในงานเคมีวิเคราะห์เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นงานเคมีพื้นฐานนะคะข้อที่สองงานเคมีประยุกต์นะคะซึ่งทั้งสองงานนี้จะมีเครื่องมือเด่นๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง จี ซี เอ็ม เอส นะคะ เอส พี แอล ซี หรือ แอล ซี เอ็ม เอส เอ็ม เอส นะคะซึ่งเครื่องมือเหล่านี้นะคะมีหน้าที่สำคัญในการวิเคราะห์สารสำคัญนะคะในกัญชากระท่อมหรือพืชสมุนไพรต่างๆรวมไปถึงการทดสอบน้ำดื่มน้ำใช้ในครัวเรือนนะคะก็สามารถส่งมาทดสอบวิเคราะห์ได้นะคะค่ะสำหรับงานถัดมานะคะงานชีวโมเลกุลนะคะแลบนี้นะคะก็จะมีหน้าที่ในการวิเคราะห์เชื้อต่างๆทางจุลชีววิทยานะคะและก็ผลงานที่เด่นเลยนะคะของแลบชีวะนะคะก็คือการผลิตชุดทดสอบฮาลาล Test Kit นั่นเองนะเป็นการทดสอบการปนเปื้อนของสุกรในอาหารด้วยตนเองง่ายๆนะคะค่ะต่อมานะคะก็จะมาถึงงานวิเคราะห์โครงสร้างนะคะซึ่งงานวิเคราะห์โครงสร้างนะคะก็จะให้บริการทดสอบเกี่ยวกับการวิเคราะห์โครงสร้างต่างๆเช่น การถ่ายภาพที่กำลังขยายสูง เพื่อดูโครงสร้างต่างๆของตัวอย่าง เช่น พวกเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย หรือสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กก็สามารถทำได้ด้วยเครื่อง เอส อี เอ็ม นะคะ ค่ะ ก็มาถึงงานสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คืองานยางและวัสดุนะคะ และแลบยางและวัสดุมีชื่อที่เป็นทางการอีกชื่อหนึ่งก็คือ ศูนย์บริการทดสอบผลิตภัณฑ์ทางด้านยางพารานั่นเองนะคะ ซึ่งในแลบนี้นะคะก็จะให้บริการทดสอบตรวจวัดคุณสมบัติต่างๆของผลิตภัณฑ์ที่เป็นยางพารานะคะท่านใดที่มีความสนใจนะคะในการทดสอบผลิตภัณฑ์ทางด้านยางพาราเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ศูนย์บริการทดสอบผลิตภัณฑ์ยางพาราของสำนักเครื่องมือได้เลยนะคะ อีกหนึ่งบริการก็คือบริการซ่อมสร้างและพัฒนานวัตกรรมนั่นเองนะคะ ทางเราเนี่ยก็มีการผลิตนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์นะคะ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ระบบควบคุมอุณหภูมิของตู้เก็บเวชภัณฑ์หรือว่าตู้เก็บเลือดนะคะ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในโรงพยาบาลนะคะ ตลอดจนอุปกรณ์แจ้งเตือนอัคคีภัย การเตือนภัยอัคคีภัยแบบออนไลน์นั่นเองนะคะ ค่ะนอกจากบริการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ เราก็ยังมีอีก สอง บริการที่น่าสนใจนะคะ ก็คือ หนึ่ง บริการใช้เครื่องมือด้วยตนเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ผ่านการอบรมการใช้เครื่องมือกับทางสำนักเครื่องมือแล้วเนี่ยก็สามารถมาใช้เครื่องมือด้วยตนเองได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และอีกบริการหนึ่งคือบริการอบรมเชิงปฏิบัติการนั่นเองนะคะ เราก็จะมีการสร้างหลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติการที่น่าสนใจออกมานะคะ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าผู้ใช้บริการอย่างมากที่สุดนะคะ
สำหรับในการส่งตัวอย่างนะครับ สามารถทำได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาส่งตัวอย่างตนเองนะครับ หรือการจะส่งผ่านบริษัทขนส่งครับแล้วก็ส่งผ่านรถตู้นั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบห้า แฟกต์นะครับของสำนักเครื่องมือวิทยาศาสตร์และการทดสอบมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้บริการของเรานะครับ ก็สามารถติดต่อของเราได้ทาง ไลน์ Official นะครับ ทางอีเมลนะครับทาง Facebook หรือจะโทรมาหาเราก็ได้นะครับ พวกเราทุกคนนะครับในสำนักเครื่องมือพร้อมให้บริการทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ